สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคดีหมอปลานะครับหมอปลามาปรึกษาคดีกับผมเรื่องที่ว่า มีตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งอยู่ดีๆก็ออกหมายเรียกมาบอกว่าหมอปลาเนี่ย นะมีความผิดฐานก็เสพยาเสพติด นะผมฟังแล้วก็ตกใจเมื่อวานนี้หมอปลาโทรหาผมคือการที่ตำรวจเนี่ยจะไปกล่าวหาใครนะครับ นะว่ากระทำความผิดอาญาเนี่ยตามหลักกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องมีพยานหลักฐานนะมั่นคงเพียงพอนะครับว่าเขากระทำความผิด นะครับต้องมีพยานหลักฐานเนี่ยแน่นหนาพอสมควรนะ นะถ้าไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความนะหรือไป ออกหมายเรียกเขาว่าเขากระทำความผิดอาญาเนี่ยถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและถือว่าเป็นการประพฤติชั่วร้ายแรงร้ายแรงต้องถูกไล่ออกจากราชการและต้องติดคุกจำคุกไม่เกินสิบปีเพราะไปกลั่นแกล้งเขา นะ คราวนี้ต่อมาเนี่ยผมติดตามข่าวนะนะครับตำรวจอ้างว่าพิมพ์เอกสารผิด มันฟังไม่ขึ้นหรอกครับคุณเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนนะรับราชการมานานงานแบบนี้มันต้องอาศัยความรอบคอบคุณจะไปอ้างว่าพิมพ์ผิดเนี่ยมันฟังไม่ขึ้น นะอันนี้ก็ข้อแรกเนี่ยดูแล้วตำรวจจะรอดยากอ่ะมันทำความเสียหายให้เขานะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปขอโทษเยียวยาหรือไม่ก็ต้องติดคุกติดตารางถูกดำเนินคดีอะไรไปก็ว่ากันไป นอกจากนี้มีอีกประเด็นหมอปลาบอกว่ามีตำรวจไปค้นทะเบียนราษฎรเขา ไปค้นที่อยู่เขาทำไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นใครจะเที่ยวไปค้นทะเบียนราษฎร์ไม่ได้ นะการค้นทะเบียนราษฎร์เนี่ยถ้าเป็นตำรวจเนี่ยก็หนึ่งห้าเจ็ด นะจำคุกสิบปีเหมือนกันตอนนี้มียูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คนดังที่เป็นนักแฉเนี่ย นะยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยก็โดน นะโดนครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาฟ้องนะฮะแล้วไปแจ้งความแล้วฟ้องและอัยการฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตนะครับ ไปค้นทะเบียนราษฎร์เขาครับ นะเป็นยูทูบเบอร์นักแฉเลยนะครับคนหนึ่งแล้วครับไปค้นทะเบียนบ้านตอนนี้โดนฟ้องครับข้อหาครับ คือไปใช้ให้ตำรวจเนี่ยไปค้นทะเบียนบ้านคนอื่นเขา ก็ข้อหาคนที่เป็นราษฎรเนี่ยโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริต นะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลแล้วครับอีกไม่นานก็มีโอกาสติดคุกอาจจะไม่ได้มาแฉต่อไปเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้หมอปลาใครโดนค้นทะเบียนราษฎร์ใครโดนค้นทะเบียนราษฎร์นะใครถูกกล่าวหาไม่เป็นธรรมดำเนินคดีกับทั้งตำรวจ และคนที่ค้นทะเบียนราษฎร์ได้เลยครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับก็เคยเป็นอดีตทนายความคดีแตงโมนะฮะวันนี้ก็ติดตามข่าวสารผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าวันนี้มีการตรวจพยานหลักฐานนะครับผมจะมาให้ความรู้ข้อกฎหมายในคดีแตงโมนะฮะว่าตรวจพยานหลักฐานคืออะไรฝ่ายโจทก์จำเลยมีพยานหลักฐานพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ต้องนำมาส่งศาลเพื่อให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตรวจดูก็เท่ากับว่าทั้งโจทก์และจำเลยวันนี้ใครมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่อยู่ในความครอบครองของตัวเองนะครับเฉพาะที่อยู่ในความครอบครองตัวเองก็ต้องนำส่งในวันนี้นะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของกฎหมายพยานนะครับที่ว่าต้องการให้สู้คดีกันแบบแฟร์ๆจำเลยจะได้รู้ว่าโจทก์มีพยานหลักฐานอะไรบ้าง นะถ้าพยานหลักฐานมัดก็จะได้รับสารภาพถ้ามีช่องว่างก็จะได้สู้ นะครับทั้งสองฝ่ายก็มีหน้าที่เอาพยานหลักฐานมานะครับหลังจากนั้นศาลก็จะกำหนดการสืบพยาน สืบพยานโจทก์ก่อนในคดีอาญาหลังจากนั้นจึงมาสืบพยานจำเลยนะครับอันนี้เป็นระบบกล่าวหานะครับโดยทั่วไปนะครับในคดีสำคัญแบบนี้นะคดีนี้อัยการจังหวัดก็คืออัยการดาวเป็นเจ้าของสำนวน นะครับก็จะแยกพยานออกเป็นกลุ่มๆเช่นพยานในที่เกิดเหตุพยานประจักษ์พยานพยานแวดล้อมอ่ากลุ่มพยานบุคคลสองพยานที่เป็นส่วนราชการ นะพวกตำรวจพวกฝ่ายสืบสวนอะไรก็ว่าไปกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมา เอ่อเบิกความเกี่ยวกับเรื่องนิติวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นพยานก็น่าจะมีประมาณสามกลุ่ม นะครับก็ดูนะครับวันนี้ว่าจะมีใครรับสารภาพไหนคนไหนรับสารภาพ นะศาลก็อาจจะตัดสินเลยเพราะนะครับไม่จำเป็นต้องต้องสืบพยานเนื่องจากโทษขั้นต่ำนะไม่ได้ถึงขนาดถึงห้าปีนะฮะเป็นคดีเล็กน้อยก็สามารถพิพากษาได้เลยนะครับนะครับแล้วนะฮะอันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าศาลจะยังไง ส่วนจะติดคุกหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล นะถ้าศาลเห็นว่าเยียวยาแล้วพอใจผู้เสียหายไม่เอาเรื่องก็อาจจะรอการลงโทษก็ได้หรือไม่รอก็ได้เป็นดุลพินิจของศาลนะครับก็ให้ความรู้คดีแตงโมกันแค่นี้ครับ นะขอให้ทุกคนติดตามนะครับว่าศาลจะตัดสินอย่างไรนะศาลเป็นที่พึ่งของประชาชนนะฟังศาลนะครับนะเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมทุกคนแล้วการตัดสินคดีของศาลนั้นก็เป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามข้อกฎหมายเป็นไปตามหลักเหตุผลเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูข่าวนะครับหลายๆช่องนะฮะกรณีนายประสิทธิ์เจียวกก นะครับซึ่งเป็นจำเลยในคดีที่ศาลอาญาฉ้อโกงประชาชนปรากฏครับ นะ หลอกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ขอเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นเข้าไปในห้องน้ำมีกุญจงกุญแจมีชุด นะพร้อมที่จะ เปลี่ยนตัวจากชุดนักโทษเป็นชุดพลเรือน แล้วก็หลบหนีออกมาแต่โดน ตำรวจศาลเจ้าที่ศาลจับได้ที่ศาลอาญาเมื่อเช้านี้ พฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจมากนะครับ นะมีความผิดทันทีเลยข้อหาแรกครับละเมิดอำนาจศาล นะประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล ทันทีครับต้องติดคุกหกเดือนครับละเมิดอำนาจศาล ข้อหาที่สองนะครับ นะเป็นกรณีหลบหลบหนีในระหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจศาล นะครับระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับนะ คดีนี้นะครับนาย ประสิทธิ์ก็คงจะต้องติดคุกกันหัวโตต่อไปคงไม่ได้รับการประกันตัว และก็ต้องมีการ ใส่ตวนกันแล้วครับคนแบบนี้นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ครับเป็นข้อกฎหมายที่น่าสนใจจากทนายคลายทุกข์กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ นะติดตามข่าวทหารเรือเรือจมนะครับเรือรบเรือหลวงเนี่ยนะครับ นะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มีคนถึงแก่ความตาย นะครับและเหตุที่ตายก็เนื่องจากไม่มีเสื้อชูชีพ กองทัพเรือกลับมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าตอนแรกๆบอกว่าเสื้อชูชีพเสื้อชูชีพมีครบและมีเกินต่อมา ยี่สิบ ชั่วโมงต่อมานะจำนนต่อหลักฐานบอกว่าเสื้อชูชีพไม่เพียงพอ และต่อมานะกองทัพเรือให้สัมภาษณ์ทำนองว่า นะถึงแม้มีเสื้อชูชีพก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอดชีวิต นะ ท่านผู้นำกองทัพเรือไม่น่าพูดแบบนี้เลยนะครับเพราะการมีเสื้อชูชีพนั้นมันไม่มีทางตายหรอกครับมันไม่ไม่มีทางจมน้ำหรอกครับผมเคยไปดำน้ำที่กระบี่ที่ภูเก็ตมาก่อนที่สตูล นะอยากบอกเลยว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะ ผมเคยใส่เสื้อชูชีพไปดำน้ำไปเล่นน้ำมันไม่มีทางจม ให้มันหลับให้มันง่วงยังไงมันก็ไม่จมครับเพราะฉะนั้นทหารเรือของท่านถ้ามันมีเสื้อชูชีพมันคงไม่ตายแล้วครับไอ้ที่มันตายเพราะมันไม่มีเสื้อ นะพูดความจริงดีกว่านะครับเรามันชายชาติทหาร ออกมารับผิดแล้วขอโทษญาติคนตายจบ นะเหมือนคดีแตงโมอะแตงโมที่มันตกน้ำตายตกเรือ อัยการจังหวัดนนทบุรีที่เขาฟ้องน่ะ นะ มันเป็นความประมาทไม่มีเสื้อชูชีพมันเลยตาย ถ้าแตงโมตกน้ำไปแม่น้ำเจ้าพระยามีเสื้อชูชีพมันไม่ตายหรอกมันลอย นะนะครับเพราะนั้นก็ฝากกองทัพเรือนะครับให้ยอมรับความจริงแล้วออกมาขอโทษญาติคนตายแล้วก็เยียวยาเพราะการกระทำดังกล่าวของคนที่ดูแลเรือเนี่ยก็คือคนที่ประมาทนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์พี่น้องแสดงความคิดเห็นและกดแชร์ด้วยครับจุกรู สวัสดีครับผมทนายเดชาตื่นเช้ามาก็ นะครับได้รับทราบข่าวอาร์เจนตินาชนะฝรั่งเศสไปในการดวลลูกโทษนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับชัยชนะได้มาเพราะความเพียรความมุ่งมั่น นะครับไม่ใช่โชคช่วยก็ยินดีครับ ฟุตบอลโลกจบไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เพียงว่ากองเชียร์ทั้งสองฝั่ง ที่มีการแทงพนันฟุตบอลกันไว้เยอะแยะมากมายก็ไปหาเงินทองมาใช้หนี้กันนะครับ การแทงพนันฟุตบอลเนี่ยถึงเวลาแล้วแทงเสียแล้วไม่จ่าย ก็ส่วนใหญ่ก็ จะต้องโดนกระทืบนะโดนฆ่าตายโดนจับตัวไป ขังอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้น นะก็ฝากพี่น้องตำรวจนะครับไปดูนะครับพวกที่แทงพนันฟุตบอลแล้ว นะครับแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเขาก็จะเริ่มเช็คบิลกันวันนี้แหละครับ นะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องมีข่าวนะ นะแทงฟุตบอลไม่จ่ายถูกกระทืบถูกฆ่าตายถูกซ้อมทิ้งข้างถนน นะประเทศเราเนี่ยการพนันเนี่ยแก้ไม่ได้ และผมเชื่อว่าตำรวจก็ไม่สามารถแก้ได้ เพราะเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนก็น่าจะไปรับส่วยบางคน ก็เป็นเจ้าของ โต๊ะพนันรับแทงฟุตบอลเสียเอง นะครับนี่ยังโชคดีนะได้กับได้มีการจับดาราผู้หญิงกับสามีโปรแกรมเมอร์ไปนะครับ นะช่วงฟุตบอลโลกมีการรับแทงพนันฟุตบอลกันเป็นเงินประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือน ยึดทรัพย์สินไปได้เจ็ดร้อยก็ถือว่าเป็นผลงานของตำรวจ อันนี้ต้องชื่นชม นะทำดีต้องชื่นชมนะฮะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับกองปราบ อันนี้ทำงานสำเร็จต้องชื่นชมครับแต่ยังไงก็เข็นให้ถึงศาลนะครับอย่าไปทำพยานหลักฐานอ่อน นะ นะตั้งข้อหาครบทั้งการพนันทั้งพรบคอม ทั้งฟอกเงินแต่หลักฐานอย่าอ่อนนะครับเพราะว่า เงินมันตั้ง เจ็ดแปดพันล้าน นะเงินสดทรัพย์สินเจ็ดร้อยล้านเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะครับมันทำให้สำนวนอ่อนกระทันหันได้ จากคำสั่งฟ้องก็จะกลายเป็นคำสั่งไม่ฟ้อง ผมเชื่อว่า นะตำรวจในประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นคนดี นะคนนอกรีดน่าจะเป็นแค่คนบางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม เห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ